คำว่า คอร์รัปชันหรือการทุจริตเนี่ยนะครับ เป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยมากๆในข่าวจนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้มันส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนยังไงบ้าง ปัญหานี้มันไม่ได้อยู่แค่ในพาดหัวข่าวครับ แต่มันแทรกซึมอยู่ในโครงสร้างสังคมของเรา และมีต้นทุนที่พวกเราทุกคนต้องร่วมกันจ่ายแบบไม่รู้ตัว พระราชวาทนี้สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า ความกังวลเรื่องการทุจริตเนี่ยมันมีมานานแล้ว ประเด็นสำคัญเลยก็คือ ความกลัวว่าการทุจริตจะกลายเป็นเรื่องปกติในสังคม ซึ่งท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ ว่ามันเหมือนกับคลื่นที่ค่อยๆ ซัดเข้ามา กัดเซาะทุกสิ่งทุกอย่างไปเรื่อยๆ นี่คือจุดเริ่มต้นที่จริงจังของเราในวันนี้ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นที่สุดเลยว่า เวลาเราพูดคำว่าทุจริตเนี่ย จริง ๆ แล้วความหมายของมันคืออะไรกันแน่ หัวใจหลักของการทุจริตเลยนะครับ ก็คือการทรยศต่อความไว้วางใจ คือการเอาอำนาจที่คนอื่นมอบให้เนี่ยไปใช้เพื่อหาประโยชน์เข้าตัวเองหรือพวกพ้อง แล้วสุดท้ายคนที่ได้รับความเสียหายโดยตรง ก็คือส่วนรวม หรือก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละครับ เอาละครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ การทุจริตมันไม่ใช่แค่การกระทำแบบเดียวจบ แต่มันมาในหลายๆ รูปแบบมากเลยครับ บางรูปแบบก็แนบเนียนซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าเงินเนี่ยเหมือนกับสายน้ำ การทุจริตจะมี สอง รูปแบบหลักๆ แบบแรกเรียกว่าตามน้ำ คือเหมือนกับการบวกค่าพิเศษเข้าไปในการจ่ายเงินปกติ รัฐอาจจะยังได้ส่วนของตัวเองอยู่นะครับ แต่ก็มีเงินรั่วไหลออกไป แต่อีกแบบหนึ่งที่รุนแรงกว่ามากก็คือ ทวนน้ำ อันนี้คือการเบี่ยงทางน้ำเอาเงินไปเลยตรงๆ เงินนั้นไม่เคยเข้าระบบของรัฐเลยแม้แต่บาทเดียวครับ รูปแบบของมันก็มีเยอะมากครับ เรียกได้ว่า แทรกซึมไปได้ในทุกระดับเลย ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างการซื้อของใช้ในหน่วยงาน ที่อาจจะมีการตั้งราคาสูงเกินจริง ไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับประเทศ อย่างการให้สัมปทานหรือการขายทรัพย์สินของรัฐเลยทีเดียวครับ พอเรารู้รูปแบบของมันแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ อะไรคือต้นตอที่แท้จริง ที่ทำให้การทุจริตมันยังคงอยู่ รากของปัญหานี้มันซับซ้อนมากครับ มันเกิดจากหลายอย่างผสมกันเลย ตั้งแต่เรื่องของจิตสำนึกของแต่ละคน ค่านิยมในสังคมที่เปลี่ยนไป ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างช่องโหว่ในตัวกฎหมายเอง ที่อาจจะเปิดโอกาสให้คนหาประโยชน์ได้ง่ายขึ้น เอาละครับ เรามาดูกันที่ผลกระทบกันบ้าง เพราะนี่คือจุดที่เรื่องนามธรรมที่เราคุยกันมาทั้งหมด กลายเป็นปัญหาที่จับต้องได้ และส่งผลกับเราทุกคนจริง ๆ ตัวเลขความเสียหายเนี่ยโอ้โห มันมหาศาลมากครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทต่อปี เงินจำนวนนี้ถ้าเรานึกภาพตามนะครับ มันสามารถเอาไปสร้างโรงเรียนดีๆ ได้อีกไม่รู้กี่พันแห่ง หรือสร้างโรงพยาบาลดีๆ ให้คนเข้าถึงได้อีกทั่วประเทศ แต่มันกลับหายไปในกระบวนการทุจริตเนี่ยแหละครับ และถ้าเรามองในภาพระดับโลก จากดัชนีการรับรู้การทุจริตปี สองพั พันสิบแปด จะเห็นว่าประเทศอย่างนิวซีแลนด์หรือสิงคโปร์เนี่ย คะแนนเขาจะสูงมาก อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบห้า ตามลำดับ ในขณะที่ของไทยเราอยู่ที่ สามสิบหก คะแนนครับ ซึ่งทำให้เราอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบเก้า จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ช่องว่างตรงเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่า เรายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะมากครับในด้านความโปร่งใส เมื่อต้องเจอกับปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่ และฝังรากลึกขนาดนี้คำถามก็คือ แล้วทางออกมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ เราจะเริ่มแก้ไขมันจากจุดไหนดี จากเนื้อหาที่เราไปรวบรวมมานะครับ มีการเสนอแนวทางที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมที่ตั้งอยู่บนหลักการสำคัญสองอย่าง เสาหลักต้นแรกก็คือ ความละอายครับ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเบรกในใจของแต่ละคน เป็นความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่คอยบอกเราว่า อะไรไม่ควรทำแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม และเสาหลักต้นที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความไม่ทนครับ อันนี้คือการแสดงออกเป็นการลงมือทำเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วเราไม่นิ่งเฉย เราปฏิเสธที่จะยอมรับมัน ซึ่งความไม่ทนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเสมอไปนะครับ มันเริ่มต้นได้จากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันเลย ตั้งแต่การไม่ยอมให้เพื่อนหลอกข้อสอบ การกล้าพูดเตือนเวลาเห็นคนแซงคิว ไปจนถึงการเคลื่อนไหวที่ใหญ่ขึ้นเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคม และแนวคิดเรื่องพลังของความไม่ทนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ เพราะมันมีตัวอย่างให้เห็นจริง ๆ แล้วจากทั่วโลกเลย ว่าพลังของประชาชนสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหน อย่างที่เกาหลีใต้ พลังของประชาชนที่ออกมาแสดงจุดยืนว่าไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ยนะครับ มันสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ จนนำไปสู่การถอดถอนผู้นำสูงสุดของประเทศออกจากตำแหน่งได้สำเร็จเลย หรืออย่างในบราซิลก็เช่นกันครับ การที่ประชาชนเรือนหมื่นเรือนแสนออกมารวมตัวกันบนท้องถนน มันเป็นการส่งเสียงที่ดังมากพอที่จะท้าทายวัฒนธรรมการทุจริต ที่มันฝังรากลึกในสังคมได้ สุดท้ายนี้จึงอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนี้ครับว่า พลังในการสร้างสังคมที่โปร่งใสให้เกิดขึ้นจริงเนี่ย สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่อยู่ในเจตนารมณ์ร่วมกันของพวกเราทุกคนนี้เองครับ